โอ้ย ดูว่าจะไหวไหมอันนี้คือลุ้นดวงลุ้นโชคเลยนะ มาเล่นกันวันนี้เล่นอะไรดีสี่เหรียญตัวแรก อัสเซนกา โอ้โหลัมเบอร์ โอเค ทีมอย่างนี้นี่อันดับแรกเลยนะในหัว ต้อง element กันเวทหรือเปล่า element กันเวทบวก tel มาดูก่อน แต่ปกติก็คือในสี่เหรียญเนี่ยผมนิยมจะเลือกแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าตัวมันมาแบบเนี้ยมันก็มีทีมในหัวเพราะว่าช่วงนี้ชอบเล่น element กันเวทด้วยนะ ก็เลยหยิบมาเลยโอ้โห โอ้โหชักหน้า อัพตังเลยดีไหม <laughs> โอ้โห โอเคอัพไปเลยแล้วกัน นี่แหละ ได้ combo element เขาทิ้งตัว โดนไป13แต้มแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะในความรู้สึกอะ เพราะว่า มันดู เราเล่นเกมช้า <laughs> โอ้ช้ามากตาที่2มีอยู่1เหรียญ แต่ดูก่อนว่าเดี๋ยวจะ work ไหมโอ้โหแลมเบอร์ เอาความจริงนะมันไม่น่า work เลยนะเพราะว่าคนที่เขายอม ทิ้งตัวเนี่ย เพื่อจะได้เงินมาเยอะๆเพื่อมาแบบ หาตัวดีๆในอนาคตภายภาคหน้า แต่เนี่ย เรายอมขายดีกว่า ให้มันมี9เหรียญ โอ้โห ไม่น่ารอด เราอะไม่น่ารอด แพ้อีกโอ้โห อันนี้ที่เคยบอกไปนะว่าเวลาสี่เหรียญมาตัวละมาให้เลือกตัวแรกเนี่ยเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอะ มันทรงประมาณนี้แหละตาที่4โอ้โหมีอยู่15เหรียญ จริงๆในตาที่3เราควรจะมี20เหรียญตาที่4ควรจะมี30เหรียญนะแต่ว่านี่เราเล่นเกมช้าถือว่ารีวิวเกมช้าเลยแล้วกัน ดูว่า จะดีหรือจะพังขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดู โอ้โห ได้ไหม โอเค โอ้เพอาชี แต่ความรู้สึกอะ <laughs> เราน่าจะแพ้ หนึ่งคือเราเล่นเกมช้าด้วยสองคือ เราเล่น combo ยาก ก็คือ Element กันเวทนะมัน require ของ เทลก็ควรมีสมุดเขียว ตัดเลือดแล้วก็ตีเร็วมาสักอันหนึ่ง แต่ณตอนนี้คือโอ้โห มาดูจะปังหรือจะพัง คาถาใบ โอ้โห หยิบกิลเดอร์มาก่อนเผื่อใช้ combo คู่นะก็คือแท้งกับการเดียน ดูคนอื่นเนี่ยคนเขาปาไป5ตัวกันแล้วอะ เรายังมี4ตัวพร้อมกับตังอันน้อยนิด30เหรียญ เนี่ยส่วนใหญ่คือเขาคิดอะไรไม่ออกก็คือ จับ4เหรียญน่ะถ้าได้ตัวพวกเทลอะไรมาก็คือส่วนใหญ่เขาจะเล่นบีดกัน อินเวนเตอร์ ยับยูยี่ โอ้โห เนี่ยเวลาเราเล่นเกมช้านะก็กลายเป็นว่าเงินเราก็จะน้อยลงโอ้แล้วเลือกอะไรดีล่ะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าคำว่า เกมช้ามันก็คือเงินเราช้าประมาณนี้ดีกว่า มันทำให้อะไรอะไรแบบสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ก็ได้ element full element ละ ในตาที่ 1-5 จริงๆอ่ะควรจะเน้นเก็บเงินนะแล้วตาที่ 6-10 ก็คือคอมโบ2ดาวไหนมากที่สุดก็เล่นคอมโบนั่นแหละ แต่ตอนนี้คือ1เลยเราเกมช้า2คือค่อนข้างจะมีทีมในหัวก็คือ Element กันเวทเทล ยิงโดนเทลเราอีก เนี่ยพอเกมช้าปุ๊บอะไรอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ โอ้โหชักหน้า2ดาว
ต้องมีปืนที่เยี่ยม
แต่ถ้าถามผมนะว่า Element กันเวทอะ ใส่ carry อะเป็นเทลหรือว่ายอนดี ส่วนตัวนะผมว่าใส่ยอนดีกว่า แล้วยอนเนี่ยก็คือของที่ดีที่สุดของยอนในการตีนะก็คือดาบคิ เร็วแล้วก็ตัดเลือด ประมาณนี้
ต้องมีปืนที่เยี่ยม
เพราะว่า damage มันจะหนามากเลยนะจากที่ลองเล่นมานะเดี๋ยวไว้ทำคลิปรีวิว เกี่ยวกับแบบ ถ้าเราเล่น Element กันเวทควรเป็นแบบไหนดี แต่ตาเนี่ยน่าจะเละโอ้โห มาแข่งกันที่8เนี่ยใครจะจบก่อนกัน <laughs> โอ้โหช้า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  จริงๆตาที่8เราควรจะเลเวล6นะไอ้ตาที่8เราใช่เราควรจะเลเวล6
ได้เวลาของฟาวไฮแล้ว
ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราเหมือนกระสอบทรายอ่ะ แต่คนอื่นของก็แบบมาสวยหรู ไม่ได้แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ เพราะเรายอมก็คือเสียแต้ม แต่เอาอะไรไปชนะ เออรอนกิซี่โอ้โหกิซี่ โอเค คือผมเป็นคนบ้า combo เหมือนกันนะคือแบบ มันต้อง combo แบบประมาณนึงสวยงามอะไรประมาณนี้ แต่เวลาขึ้นไปเจอพวกคนเก่งๆอ่ะเขาแบบ ไม่จำเป็นต้อง combo ก็ได้นะ อยู่ดีๆแบบใส่ลิกเตอร์ลงมาเลยก็แบบเนี้ย เอาลิกเตอร์ลงมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ย แต่เขาก็ชนะนะ เวลาเราเจอ creep อ่ะมันก็บอก อะไรเราหลายๆอย่างนะว่าแบบเอ๊ะตัวเรานะตอนเนี้ย damage แรงไปหรือไม่ใช่ defense เบาไปหรือเปล่าหรือว่า defense หนาไปอะไรประมาณนั้นถามว่าดูยังไงว่า defense หนาไปก็จะเป็นในทรงที่แบบ
ของเฝ้าหายแล้ว
นะโอเคเอาประมาณนี้ก่อน ให้มันมี guideline คือโอเค ลืมตะกี้จะพูดอะไร ไหวไหม โอ้ย ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Element กันเวทอ่ะมันแพ้พวกฟูไม่ใช่พวก True Damage นะ อย่างเช่น เทน แล้วก็ฟอร์เรนนี่แหละ ดูคนอื่นโอ้โห เกาะเขียว ประมาณนี้ เปลี่ยนโอเมนดีไหม
Let there be light.
แล้วในส่วนของแบบการวางอ่ะ ตาที่ 11 ถึง 15 ก็คือสร้าง formation ใช่ไหม pattern ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะมี pattern ของตัวเองแหละว่าแบบเอ๊ะมันต้องวางอะไรประมาณไหนประมาณนึง ก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็จะ ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับบางคนแต่สำหรับผมมาติดว่าแบบถ้าเล่น combo นี้นะต้องวางแบบนี้ต้องวางแบบ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ แก้ยาก ถามว่าเซเฟล่า ถามว่าแก้ยากยังไงก็เพราะว่าแบบนี้แหละคิดอะไรไม่ออกคะแนนต่ำอันดับ8ไม่รู้ว่าระวัง ไม่ดีหรือว่าคนอื่นเขาวางดีกว่าเรา แต่อย่างหนึ่งที่รู้คือ 1 เราเกมช้า2ดาวที่เรามีอยู่ก็คือกระสอบทรายข้างบน2ตัวนะ
ต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
จริงๆถ้าตาที่11ถึง15เนี่ย เรายังไม่มีตัดเลือดแล้วเรารู้สึกว่าเรายิงใครไม่เข้าเนี่ยเราควรจะ ใส่พวกฟอร์เรนแล้วนะ แต่เราไม่น่าทัน ที่จะใส่ฟอร์เรน อีกนิด โอเค <laughs> ว้าเทลนี่ไม่มีอะไรเลยยืนตัวเปล่าเลย มาดูว่าเราจะจบที่8ไหม เรา จัดการหัวขาดเขาได้ด้วย จริงๆเราสู้ได้นะแต่เราไม่มี damage เสียได้เสียได้ โอ้โหเลกเตอร์
This will not go unpunished.
ดูคนอื่น <laughs> เราเล่น Element กันเว้ยแต่คนเล่นฟอร์เรนแค่2คนเองไม่มี mage ด้วย โอ้โห อันนี้ก็คือ ข้อผิดพลาด ร้ายแรงอยู่นิดนึงนะก็คือว่า เราเล่น combo ที่แบบไม่แก้ทางใครเลย เพราะว่า Element การเวทอะมันก็ขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกใช่ไหม มันก็ต้องเจอพวกแบบกันพวกสายเวทเยอะๆแต่นี่คือ เวทอันน้อยนิด อันนี้เราได้ ข้อคิดจากเกมนี้คือ 1 เราเล่นเกมช้า 2 เราลืมดูคนอื่น 3 เราไม่เล่นตามของที่ได้มา ถามว่าของที่ได้มาเนี่ยควรเล่นอะไร ถ้าถามผมนะจังหวะเนี่ย น่าจะเล่น Battle Mage ไม่ใช่ Battle Mage Demigod เพราะว่าได้ของ Mage แต่ไม่มีมานาเราควรจะเล่น Demigod อย่างนี้โอ้ยว่าจะบอกว่าเราไหวแต่เราเจอเทน โอ้โหเหลือ2แต้ม โอ้ย วายไม่ได้สมุดเขียว อัพไปเลยแล้วกัน โอเค
No sense in running from me.
โอ้โห <laughs> อันนี้มาดูแข่งกับ คนข้างล่างนะว่า ใครจะได้ที่7ที่8นี่แหละ โอ้ย เราตีซีเนียร์เขาเข้าไหมเนี่ย นี่เราโชคดีนะทำให้รู้ว่าลิกเตอร์เนี่ย damage มันแรงเหมือนกันนะ โอเค เราไม่ที่8แต่เราจะยื้อได้กี่ตา
I am the Ghost Walker.
โอ้ รอน
Is all just a mirage.
ดูว่าจะไหวไหมอันนี้คือลุ้นดวงลุ้นโชคเลยนะ <laughs> นั่งเศร้าอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย พูดเป็นเล่น ยื้อได้อีกตาหนึ่ง โอ้ แวน2ดาว ถามว่าตัวมาดีขนาดเนี่ยทำไมยังถึงแพ้ก็เพราะว่าเกมเราช้าในช่วงแรกๆทำให้ เราเสียแต้มในช่วงนั้นมากค่อนข้างมาก ไม่น่ารอด โอ้ มาดูว่าได้ที่เท่าไหร่6หรือ7นี่แหละคือทำไมเราถึงต้องเล่นเกมเร็ว ที่7เกมช้าเป็นเหตุสังเกตได้ เราก็ลืมดูคนอื่น ไม่เล่นตามของอีกทีมในหัว อย่าเล่นแบบนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ